โอเคผมก็สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ก็ วันนี้เรามาอยู่กับ search การ search Google นะ ผมเห็น channel ดังๆนะการ search Google นะฮะ ผมก็อยากรู้ว่าถ้าผม search ไปเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะ ก็แรงบันดาลใจมาจากไหน ก็อยากทำเล่นๆเฉยๆนะฮะ ก็ เรามาลองพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษไหม Why not me ทำไมไม่เป็นฉัน Why not Why so serious มึงจะซีเรียสทำไม ไม่เอา ไม่เอา เปลี่ยนอื่นไหม What do you mean What do you do อะไรวะ ไม่เอาภาษาอังกฤษแม่งไม่มันวะไม่หาด้วย ภาษาไทยเลย ทำไมอ่ะ ไม่เอา ทำไม ทำไมอ่ะก็ต้องทำไมอ่ะ ทำไม กอไก่เลยอันแรก กล้องใช้ไม่ได้ กินแล้วไม่อ้วน กินยาคุมแล้วอ้วน กินยาคุมแล้วอ้วนเหรอวะ กินข้าวเหนียวแล้วง่วงฮะ กินข้าวเหนียวแล้วง่วงเหรอ ผมไม่เคยกินข้าวเหนียวแล้วง่วงเลยนะ กินเบียร์แล้วอ้วนอ๋อไม่มีอะไรนะฮะ ขอไข่ มีไหม มันไม่มีขอไข่ว่ะ โอ้ยแม่งไปทีละตัวเลย คนเราถึงฝัน คนจีนถึงรวย คนท้องห้ามกินเผ็ด คนที่รักสุดท้ายต้องจากกัน คุณยังไม่นอนภาษาอังกฤษ คืออะไรวะ ทำไม ดอเด็กเลย ดู YouTube ในโทรศัพท์ไม่ได้ ดาวน์โหลดแอปไม่ได้ ดู YouTube ใน ดาวถึงอยู่บนฟ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พ่อมึงทำไมดาวถึงอยู่บนฟ้า มึงจะให้ดาวมาอยู่ที่ดินไง อยู่ที่ตีนไง ไอ้เหี้ย search กันไม่ได้ไงวะ ดาวถึงอยู่บนฟ้า คำถามของเด็กปออะไรเนี่ยทำไมอยากดาวถึงอยู่บนฟ้า โอเค ลองงองูมีอะไรบ้างไหม ทำไมง่วงนอนบ่อย ทำไมงานหายากจัง ง่วงทั้งวัน งูถึงลอกคราบ งูมันกลัวคนท้องด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ ไหนเดี๋ยวต้องเข้าไปดู ต้องเข้าไปดู อ๋อ ความเชื่อ โอเค ก็ต่อเลยนะฮะ ทำไม เฮ้ย พอผ่านดิ พระพิฆเนศถึงมีงาข้างเดียววะมีงาข้างเดียวเหรอ ไม่รู้อะไม่ได้สังเกต พระต้องโกนคิ้ว นั่นสิ พิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้ พุงป่อง พระพุทธเจ้ามีผม ไม่รู้เหมือนกันอะ สมัยนั้นเขาไม่มีที่โกนผมแต่พระเขาถือเขาก็โกนผมนะ ใช่ไหม ทำไมรอเรือเลย รถติด รีทวิตไม่ได้ รูทเครื่องไม่ได้ รองเท้าถึงกัด รักแร้ดำ <laughs> รักแร้ดำเหี้ย โอ้ยหาอยู่คนเดียวเหี้ย รักแร้ดำไม่ใช่ ขัดบ้างเปล่าล่ะ ต่อเต่านี่ ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจก็เหี้ยแล้ว ทำไมต้องรักเธอ ยิดเคแม่ง มาแนวไหนวะเนี่ย ทำไมต้องเธอขอดทำไมแม่งมีแต่เพลง ทำไมอะแนวยังไม่ใช่ ฟอฟันมันจะมีปะวะ ฟ้าถึงร้อง ฟ้าถึงผ่า ฟันถึงเหลือง ฟันเหลือง ฟ้าต้องแกล้งกัน ไม่มีอะไรเลย ก็มาต่างคนอื่นเขา search กันในคอมนะ เรามีโทรศัพท์เราก็ search ในโทรศัพท์นะ รอเหี้ยอะไรล่ะสอเสือล่ะ ร้องแม่งทุกตัวนะฮะ สอเสือสิวขึ้น สัญญาณเน็ตไม่ขึ้น เนี่ย เป็นปัญหานี้เป็นบ่อยมากอะ ทำไมสายตาเย็นชา นั่นดิผมเจอนะเพื่อนหลายๆคนอะ มันไม่ได้เป็นคนเย็นชานะ แต่สายตามันเย็นชา แต่บางคนก็เย็นชาเลย นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สติกเกอร์ไลน์ไม่มีเสียง สมัครเฟซไม่ได้ โอเค ปัญหาโลกแตกทั้งนั้นเลยนะ มีอะไรบ้าง รอลิง รอขึ้น ไม่มีคน search หรอวะ วอแหวน วอแหวน วันนี้รถติด ทำไมวะ <laughs> ทำไมวะ <laughs> ทำไมวะ <laughs> เหี้ยใคร search วะ ทำไมวันที่29เป็นวันภาษาไทยก็ไม่รู้ ทำไมวุ้นคายน้ำ วุ้นอะไรวะ วิ่งแล้วคันขา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน วิ่งแล้วคันขาแล้ว เวลาผมเตะบอลผมวิ่งไม่เห็นคันเลย แปลกแปลกวิ่งคันขาด้วยเหรอ อาบน้ำบ้างเปล่าอาบน้ำบ้างเปล่า อะไรบ้างยังไม่ search พอปลาปะ ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนสีดำได้เหรอไม่รู้ดิผมไม่ใช่ผู้หญิงนะ ปวดฉี่บ่อย ไม่รู้ผมปวดฉี่ไม่บ่อยอ่ะปีเตอร์เด็ด ปีเตอร์คือใครอ่ะ ทำไมประจำเดือนยังไม่มามึงเด็กไงอ๋อหรือผู้ใหญ่เขา search แบบ มันถึงวันที่ควรมาแล้วมันยังไม่มาอะไรอย่างงี้นะ ปีเตอร์คือใครวะ ดูรูปดิ ใครคือปีเตอร์ไอ้เหี้ยกูจะรู้จักมึงไหมเนี่ย กูรู้เลยนะก็พอเคยเห็นอยู่อะ เคยเห็นอยู่ แบบเขาเล่นหนังเนี่ยคือ